ป้าดาวจะมาต้มไส้ตัน มีไส้ตัน หูหมู ตี๋นหมู เท้าหมูอะเจ้า ตี๋นหมูเนาะ ตี๋นหมู ตี๋นครึ่ง ไส้ตัน แล้วก็มีหูหมูเจ้า ทุกอย่างต้มสุกเรียบร้อยละ หอมแดง ตะไคร้ พริกสด ข่า ต้นหอม มะนาว ต้มแบบบ้านๆ เจ้า เครื่องใส่แค่นี้ละ ใส่เยอะก็กิ๋นบ่หมดเนาะ เพราะป้าดาวกิ๋นคนเดียว อันนี้ป้าดาวซื้อมาแบบสุกเนาะ ซื้อมาแล้วเอามาต้มน้ำทิ้ง 5 นาทีเจ้า ต๋อนเฮาซื้อมาน่ะเจ้า มันจะแข็งแข็ง ต๋อนเปิ้นต้มก็ต้องใส่สารอยู่แล้วเนาะ เอามาต้มน้ำทิ้งเจ้า 5 นาที น้ำนี่จะดำขนาดเลยเจ้า แล้วก็เอามาล้างสามสี่รอบ ตี้ป้าดาวบอกว่าซื้อมาแบบต้มสุก นี่จะได้ว่าเอามาต้มน้ำทิ้ง เจ้าของร้านเปิ้นบอกว่า ซื้อไปกิ๋นบ้านมันก็ต้มน้ำทิ้ง 5 นาทีเน่อ แล้วก็ล้าง เปิ้นบอกว่าอี้เจ้า แต่คนตี้นั่งกิ๋นในร้านบ่ฮู้นั่นนะ แต่นี่ร้านเปิ้นอยู่หน้าบ้านนี่เนาะ อยู่หน้าลิฟต์เนี่ยเจ้า ไปเจ้า เฮาไปต้มกั๋นเนาะ ต้มส้มแบบบ้านๆ เจ้า ข่า ตะไคร้เจ้า พริก ป้าดาวบีบมะนาวลงไปแล้วฉีกละ ต้มธรรมดาเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึ่งเนาะ ผงปรุงรสเจ้า ผงปรุงรส ใส่ไปสองครั้งแล้วนี่ ผงปรุงรสนี่นะ เกลือค่ะ เกลือ ซื้ออันตี๋นหมูขาหมูมา อันตี๋นมันเนาะ บ่ใจ้ขา ขามันอยู่ตังเก๊ามันก็ เอามาสอง กิ๋นเล่นเหียซีกนึ่งเนาะ ครึ่งโคบ เหลือตี๋นครึ่งเอาต้ม พอดีซื้อไส้ตันมาเยอะ หูหมู เอามานั่งกิ๋นเล่นมันก็บ่หมดเนาะ หูหมูสามหู มานั่งกิ๋นเล่นเหียหู สองหูก่ะ ไส้ตัน ฮะ กิ๋นจะใดก็บ่หมดเนาะเอี้ย ก็เลยอัน เอามาต้มส้มเจ้า มีใผกิ๋นนะเจ้า ต้มแบบนี้ มีป้าดาวกิ๋นเนาะ ป้าป้าเปิ้นบ่กิ๋นตี๋นหมูเจ้า แต่หูกับไส้มันนี่เปิ้นกิ๋นนะ พริกยังใส่หมดเลยเจ้า จะใส่เพียงพอดีเจ้า พริกจะใส่บ่เยอะเนาะ เวลาเฮากิ๋นบ่หมดอะเจ้า เครื่องครัวนี่ต้องเอาทิ้งเอี้ย เฮากะเอาใส่แบบเฮากิ๋นหมดเจ้า ใส่เกิน เวลาเฮากิ๋นบ่หมดเจ้า เอาทิ้ง เสียดายของ ทุกอย่างซื้อด้วยเงินเนาะ ก็บีบน้ำมะนาวไปเจ้า ป้าดาวใส่ไปละสิ่งแล้วเนี่ย เอาหัวน้ำส้มลงไปอีกเจ้า ป้าดาวชอบกิ๋นเปรี้ยวเนาะ ใส่แต่น้ำมะนาว มันบ่เปรี้ยวเจ้า ป้าดาวใจ๊หัวน้ำส้มแอปเปิ้ลเนาะ กิ๋นแล้วมันบ่เจ็บต๊อง มันกิ๋นได้เจ้า <coughs> อร่อยก่ะ ต้มธรรมดาเจ้า ต้มแบบซุปใส ใส่เกลือไปอีกนิดนึง พอละ เค็มก็บ่อร่อยเนาะ ผงชูรสเลยเจ้า ต้นหอม ใส่เยอะๆ เจ้าต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ลูกโดดอีกเจ้า ลูกโดดตี้ตัดใส่ก็มีเนาะ ข่าอ่อนใส่ไปเรียบร้อยละ โอ้ ปะหางจะไคร้นะเจ้า <laughs> เก็บออกกั๋นเต๊อะ <coughs> ตะไคร้ใส่เยอะๆ เจ้า เหมาะ ตะไคร้อะ ต้มหูหมู ไส้ตัน แล้วก็อันตี๋นหมู ต้มส้มแบบบ้านๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเด้อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ